ครับสวัสดีตอนเช้านะบรรยากาศดีๆอย่างนี้เดี๋ยวเฮียเบิร์นจะพามา burn พุง ลดโรคออกกำลังกายกันแต่เช้านะต้องเรียกออกกำลังกายแต่เช้าเพราะว่าเดี๋ยวข้างบ้านตื่นเขิน ชิ้นแรกเลยฮะ นี่คลาสสิกเขาเรียกว่า ก่อนกระโดดเชือก นี่ไม่ทำมา 6 ปีนะ เหนื่อยเลย ยากวะ โอ้ ไอ้เหี้ยโดดได้3 ทีเหนื่อยแล้ว ทำไม เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยเฮ้ยได้เว้ย โอ้ ถามว่าอุปกรณ์นี้ ไม่ work ไม่เหมาะกับคน เขาไม่ดี ทิ้ง นี่ดีกว่า คลาสสิก ฮูลาฮูป มันจะมีน้ำในนี้ฮะส่งดี เฮ้ยอ๋อเฮ้ยอันนี้ดี นี่ดี นี่ดี ดีเลย มันก็ไม่ง่ายนะ เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้ โอ้ย เหนื่อยแล้วอ่ะ เจ็บคอได้วะ เอออันนี้น่าจะดี ไม่ดีเจ็บคอไม่ได้เจ็บเจ็บโอ้ยอย่าทำอย่าทำ นี่เรียกว่า แอ๊บดอมิไนเซอร์ ใช้ยังไงก่อนดีวะ อ๋อรู้แล้ว ลดเอวไม่ใช่ลดเอวบริหารเอวรู้ว่า มีที่ล็อกมือด้วยรู้ว่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยดีดีเฮ้ยดีดีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดีว่ะ เอาไปใช้ได้นะ แอ๊บดอมิไนเซอร์